สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้พ้อกันกับผมฮ๊อดดี้ทางช่องฮ๊อดดี้ลู่าเพลิน OFFiCIAL ครับ ตอนนี้พวกเขามานอนอยู่ นี่ครับ ตรงเขาเอิ้นว่าโดมเนาะ โดม อยู่ที่อำเภอท่าตะเกียบนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรา <laughs> บ่ถืกจักเทื่อครับผม มื้อแลงนี้เขาทำการแสดงอยู่ตรงข้ามกับอำเภอนะครับ บังเอิญว่าอยู่ตรงลานแสดงเขาบ่มีฮ่มอยู่ บ่มีหม่องอยู่นะครับ เราก็เลยพากันมาพักอยู่นี่ พอดีมาพ้อซุมพี่ๆน้องๆเฮา มานอนพักอยู่ฮ่มนี่พอดีนะครับ ก็เลยมาจอดนอนนำเพิ่นนะครับผม หลังจากที่เฮาไปอัปเดตหน้างานนะครับ ที่พี่น้องเห็นคลิปที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้นะครับเนาะ ก็คือเพิ่นให้ย้ายสถานที่ วันนี้พื้นที่หลังเวทีมันแคบลงนะครับ แล้วก็บ่มีหม่องอยู่หม่องเซา ศิลปินอาจจะบ่เพียงพอนะครับ ผมก็แต่ละมื้อแต่ละสถานการณ์ก็สิมีแนวมาให้แก้ไขอยู่ซี้ล่ะครับ แต่ละมื้อครับ บ่น้อยก็หลาย บ่หลายก็น้อยครับ <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องที่เข้าไปเบิ่งคลิปวิดีโอฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์นะครับ ทางช่องฮ๊อดดี้ลู่าเพลิน OFFiCIAL นะครับ ก็มีดราม่าก็มีนะครับ คลิปบ่มีก็ดราม่าก็มี เป็นปกติเนาะครับเนาะ ของคนที่เบิ่ง ของคนที่ชมคลิปนะครับผม ต่างคนก็ต่างจิตใจเนาะครับ หลากหลายเรื่องราว หลากหลายเหตุผลเนาะ ที่เอามาเว้ามาโสเหล่พูดคุยกันนะครับ ก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องครับ แต่ละคลิปแต่ละหยังก็คอนเทนต์ก็บ่ได้คือกันเนาะ แต่ละคลิปผมก็บ่ได้เฮ็ดคอนเทนต์คือเก่า แต่ละมื้อผมก็ถ่ายไปตามสถานการณ์ล่ะครับพี่น้องครับ ถ่ายไปตามสถานการณ์แต่ละมื้อ ห่าลางมื้อก็ถูกใจคนแหน่ ห่าลางมื้อก็บ่ถูกใจคนนะครับผม ความม่วนห่าลางมื้อ ห่าลางคลิปก็คลิป ห่าลางคลิปก็ม่วน ห่าลางคลิปก็บ่ม่วนนะครับ ยอดวิวน้อย ยอดวิวหลายก็ตามคลิป ตามสถานการณ์ไปนะครับผม แต่ว่ามันมีคลิปหนึ่งคือคลิปเมื่อคืนนี้ ถ่ายช่วงเต้ยลานะครับผม ไปถืกแม่ติ๋มครับ ไปถืกแม่ติ๋ม แล้วก็มีคน พอดีผมเห็นช็อตมันสวยก็คือพระเอกวัดศิวดลกอดกันหยอกกันกับแม่ติ๋ม ผมก็เลยแคปมาเฮ็ดหน้าปกคลิป พากันสิเต้ยลา ก็เลยเขียนอิหยังว่า อิหยังวะ สู้ๆเด้อ อิหยังซี้แหมครับ เพราะว่าเห็นแม่ติ๋มลาวทำท่าไห้ ผมก็บ่ได้คิดอิหยังเด้อครับพี่น้องครับ เพราะว่าผมบ่ได้มีอิหยังกับบุคลากรในวงนะครับผม ส่วนพี่น้องสิถูกใจไผหรือบ่ถูกใจไผ อันนั้นก็ผมก็บ่ฮู้นะครับเนาะ แล้วก็ผู้ใดในองค์กรผู้ใดผิดใจไผแหน่ ผมก็บ่ได้สนใจนะครับ มันเป็นเรื่องของผม เรื่องของเขาเจ้าครับพี่น้องครับ เพิ่นอยากผิดกัน หรือว่าบ่อยากผิดกันก็เป็นเรื่องของเพิ่น ส่วนผม ผมก็เฮ็ดหน้าที่ของผมนะครับ แล้วก็ถ่ายคลิปอัปเดตให้พี่ให้น้องเราได้เบิ่งคือเก่านะครับผม ผมไปอ่านคอมเมนต์ต่อ <laughs> เพราะผมสิมาอัดคลิป ระวังคนนั่นสิบ่เบิ่งเด้อระวังสิหายเงียบสิอิหยังซี้นะครับพี่น้องสังเกตบ่ว่าผมสิถ่ายเบิดซุคนเนาะการเฮ็ดคอนเทนต์ผมบ่ได้ถ่ายผู้หนึ่งผู้เดียวนะครับผมก็สิสร้างเรื่องสร้างราวขึ้นมาถ่าย ผมว่าคนติดตามผมญ้อนจุดนี้ครับบ่ได้ติดตามนำญ้อนผม ไปหาถ่ายผู้นั้นผู้นี้ผู้จำเพาะเจาะจงผู้ใดผู้หนึ่งนะผมคิดว่า ติดตามเพราะผมเป็นตัวของตัวของผมเองนะครับการนำเสนอของผมผมก็มีเอกลักษณ์ของผมเองนะครับเนาะ ผมก็เลยคิดว่าคนที่มาติดตามผมเพิ่มขึ้นทุกๆมื้อนี้ บ่แม่นกระแสนะครับเนาะคือผมสร้างตัวตนของผมขึ้นมาเองในช่องของผมเองนะครับแล้วก็สร้างเอกลักษณ์ขึ้นมาจากตัวตนของผมเองนะครับผม <laughs> บ่แม่นสื่อมวลชนที่ไป สร้างข่าวสร้างหยังครับผมปั้นตัวเจ้าของเองให้เป็นดาราของช่องผม นะครับแล้วก็ สร้างเอกลักษณ์ของตัวของผมเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว คนที่มาคอมเมนต์แบบ ในทางที่บ่ดีนะครับเนาะผม ก็บ่ได้ว่าหรอกครับแต่ขอบคุณที่เขามาเบิ่งแล้วก็เขามาแสดงความคิดเห็นนะครับ แต่ว่าสิ่งที่คิดอาจจะบ่ได้เป็นจั่งซั้นก็ได้นะครับผมเชื่อว่า 80-90% ที่เบิ่งคลิปผมแล้วก็ติดตามผมนะครับเพิ่นก็ฮักผมในตัวของผมนะครับ บ่แม่นว่าฮัก ในการไปถ่าย ผู้ใดผู้หนึ่งจำเพาะเจาะจงผู้ใดผู้หนึ่งนะครับเพราะว่าทุกๆคนศิลปินในองค์กรนี่ก็คือพี่คือน้องของผม ก็ถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันทั้งเบิดทุกคนนะครับส่วนเรื่องส่วนตัวเพิ่นสิมีปัญหา กับไผระหว่างไผต่อไผผมบ่ได้สนใจนะครับผมก็เป็นเรื่องของเขาเจ้า <laughs> เดี๋ยวเขาเจ้าสิเคลียร์กันเองเขาเจ้าสิคุยกันเองครับผม อาจจะมีปัญหากันมื้อนี้อาจมื้ออื่นอาจจะดีกันก็ได้นะครับผมเพราะว่า มันถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับเนาะเพราะฉะนั้นแล้วผมบ่ได้ซีเรียสนะครับผมก็ถ่ายไปคือเก่านะครับผู้ใดย่างเห็นผู้ใดผ่านหน้ากล้องผมก็ถ่ายคือเก่านะครับผมก็สไตล์ผมเป็นจั่งซี้ จั่งใดก็ฝากติดตามนะครับฝากพี่น้อง FC นะครับพยายามอย่าไปซีเรียสในชีวิตคักหลายเบิ่งก็เบิ่งเพื่อความบันเทิงนะครับเบิ่งเพื่อความม่วนความชื่น อารมณ์ดีตั่วอารมณ์ดีก็ต่ออายุเราตั่วเฮ็ดให้ อะดรีนาลีนเรามันหลั่งสารความสุขออกมาได้หัวได้ม่วนได้ชื่น สุขภาพแข็งแรงตั่วแล้วก็เฮ็ดให้ สุขภาพจิตดี <laughs> ห่างไกลจากโรคจากภัยอย่าไปซีเรียสหลายเบิ่งก็เบิ่งม่วนไปนะครับคลิปใดเบิ่งไปมันบ่ม่วนก็ปัดถิ้มไปคลิปใหม่จั่งซี้นะครับคลิปฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์ถ่ายเป็นมื้อมื้อหนึ่งเป็น10คลิป8คลิป10คลิปเลือกเบิ่งเอาครับมักคลิปใดก็เบิ่งคลิปนั้นเนาะคลิปใดเบิ่งไปแล้วโอ้มันบ่ถูกใจโอ้คลิปนี้บ่คักเว้ยคลิปนี้ บ่นัวเว้ย เปิดไปคลิปใหม่ครับเลื่อนคลิปใหม่ <laughs> โอ้คลิปนี้ถูกใจคักเข้าไปเม้นคอมเมนต์ให้กำลังใจฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์นะครับก็สิ ถ่ายแล้วก็อัดคลิป มาถ่ายทอดให้พี่ให้น้องเราได้เบิ่งคือเก่าล่ะสไตล์ผมนี่ล่ะ อย่าไปคิดหลายครับ อย่าไปคิดหลาย เบิ่งม่วนๆ ไป อย่าไปสนใจมัน ผ่านๆ ไปแค่ 8 นาที 7 นาที 8 นาทีนะครับ ส่วนเรื่องเขาเจ้าอิหยังก็ตามแต่เขาเจ้าดอกหม่องหั้น <laughs> แต่ว่าคันสิว่าผมทำไมกล้ามากอิหยัง ช่องนี้กล้ามาก โอ้ แสดงว่าเจ้าบ่ได้รู้จักผมจริง เจ้าบ่ได้รู้จักผม บ่ได้ติดตามผมมาตั้งแต่ใดแต่ไรนะครับ แสดงว่าเจ้าบ่แม่นของแท้ <laughs> ถ้าของแท้มันก็สิรู้จักฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์ก็เป็นแบบนี้นะครับ บ่ได้แบ่งแยกผู้ใดดอก สังเกตเบิ่งบ่ บางคนก็ว่าผู้นั้นผู้นี้เป็นกลุ่ม กลุ่มคนนั้นกลุ่มคนนี้นะครับเนาะ ผมบ่ได้เป็นกลุ่มดอกครับ นี่ที่จริงแม่นบ่ มีโอกาสไปกับใครผมก็ไปได้กับเพื่อนๆ ทุกคนได้ทั้งหมดนะครับผม บ่ได้มีปัญหากับไผทั้งสิ้น บางคนไล่เอาไปเลี้ยง เอาไปนำติล่ะ เอาไปอยู่วงใหม่จั่งซั้นจั่งซี้ วงใหม่ก็คือวงของบอสนะครับผม บ่แม่นวงของคนอื่นครับ ผมก็บุคลากรในวงครับ มื้อใดบ่มีงานวงใหญ่ วงน้อยผมก็มาวงใหญ่คือเก่า เพราะฉะนั้นแล้วผมก็บ่ได้แบ่งแยกอิหยังนะครับ บ่แม่นว่าคู่แข่งกัน ไปอยู่วงใหม่ก็บ่แม่นคู่แข่งกันนะครับผม ก็แค่แยกแตกขยายสาขาธุรกิจเพิ่นซื่อๆ นะครับผม อันนี้คืออยากบอกอยากเว้าสู่พี่น้องแฟนคลับ FC ให้เข้าใจนะครับ มันส่วนน้อยดอก ส่วนน้อยดอก คนที่แบบว่าจั่งซั้น คิดในแง่ที่บ่ดีนะครับ มองโลกในแง่ลบตลอดเวลาจั่งซั้นครับ ที่จริงแล้วศิลปินอยู่ในวงเพิ่นก็บ่ได้มีปัญหาอิหยังกันขนาดนั้นดอกครับ แค่ว่าอยู่ในกล้องในคลิปวิดีโอพี่น้องเห็นแค่ 8 นาที แค่ 10 นาที มันเป็นส่วนน้อยครับ การใช้ชีวิตอีหลีของเขาเจ้าก็บ่ได้ถึงขั้นที่ไปซีเรียสอิหยังกันปานนั้นดอกครับ มีปัญหากันก็บ่แม่นว่าสิบ่ถึงกับเฮ็ดงานบ่ได้เอาซะเลย บ่แม่นครับ มันบ่ได้ขนาดนั้นดอกพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นแล้ว <laughs> พี่น้องเอ้ย สื่อครับ เบิ่งเพื่อความบันเทิงเด้อพี่น้อง ผมสิบอกให้ เบิ่งแล้ววินิจพิจารณาดีๆ ผู้ใดหัดเล่นยูทูบ หัดเบิ่งคลิปใหม่ๆ นั่นครับ คือจั่งเขาสร้างหนังขึ้นมานี่ล่ะ <laughs> ครับ หลังจากคัทแล้วปิดกล้องปุ๊บแล้วก็เข้าสู่โหมดปกตินะครับ จับกล้องขึ้นมาถ่ายก็สิเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ สร้างเรื่องราวสร้างหยังคือจั่งหว่าง 2-3 มื้อหั้นก็แอดมินปุ๊บปั๊บ <laughs> ดราม่านู่นนี่นั่น จั่งซั้นจั่งซี้ โอ้ย มันเป็นการเว้าเพื่อสร้างขึ้นมาให้มันน่าสนใจในคลิปซื่อๆ มันบ่ได้มีอิหยังปานนั้น เพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าไปซีเรียสหลายครับ เบิ่งเพื่อความบันเทิง บางคนก็มักสร้างคาแรคเตอร์ให้เจ้าของ สร้างดราม่าให้ช่อง เพื่อสิให้ดึงดูดจุดสนใจของคน เพราะว่าการเฮ็ดคอนเทนต์แต่ละคนมันบ่คือกันแหมพี่น้องครับ ยูทูบบางคนเนี่ยก็มักสร้างดราม่าให้คนเรียกร้องให้คนเข้ามาเบิ่งเจ้าของให้ได้ยอดวิวจั่งซี้นะ ให้คนมาคอมเมนต์หลายๆ จั่งซี้นะ คอมเมนต์บ่ว่าสิเป็นคอมเมนต์ด้านลบหรือด้านบวกก็ตามแต่จั่งซี้นะครับ อันนั้นก็คือสไตล์ของเพิ่น บางคนไลฟ์สดโวยวายจั่งซั้นจั่งซี้ เป็นจั่งซั้นจั่งซี้ หาทัวร์นะ <laughs> คนเบิ่งหลายเด้ บัดนี้คนก็เข้ามาเบิ่งอีหลี บัดนี้ซีเรียสกันไปแล้วก็ต่อยอดไปคลิปอื่นเด้ บัดนี้ต่อยอดไปไลฟ์อื่น แล้วก็พ่วงไปหลายๆคลิปจั่งซี้นะครับ ยอดวิวเป็นแสน เป็น 7-8 หมื่น เป็นแสนก็มี มันก็ดีอยู่แหละครับ แต่ว่าผมบ่มักแนวนั้น มันเสียสุขภาพจิต ผมมักแนวม่วนๆ แนวใดมันสิม่วนไปหน้า คือจั่งบอสโจว่าเนาะครับ ผมก็เฮ็ดจั่งซั้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งมันถืกกับจริตผม เข้าใจอยู่เนาะครับพี่น้องครับ มันถืกกับจริตผม ผมบ่มักอิหยังที่มันแบบว่า มันปวดหัว <laughs> มักอิหยังที่มันแบบง่ายๆ สบายๆ เว้านัวหัวม่วนกันไปจั่งซี้นะครับผม อย่างผมถ่ายนั่นล่ะ คันพี่น้องเข้าไปเบิ่งคลิปเจ้าปัญหาที่ว่านั่นเนาะ คลิปที่ว่ามีดราม่าที่ถ่ายแม่ติ๋มเมื่อคืนนี้ มันบ่ได้มีหยังในคลิป <laughs> มันบ่ได้มีหยังเลย แค่ผมหาเอาอันช็อตที่มันดูแล้วน่ารัก ดูแล้วเป็นจุดสนใจของคลิป ดูน่ารักจั่งซี้ มาลงเป็นหน้าปกซื่อๆเนาะครับ แล้วก็คิดเขียนชื่อหัวข้อคลิปที่มันเป็นที่น่าสนใจแหน่จักหน่อย เพื่อสิต่อยอดคลิปวิดีโอแค่นั้นเองนะครับ ทางในคลิปมันบ่ได้มีอิหยังมากมายครับพี่น้องครับ ส่ำนั้นล่ะครับ นอกจากว่าสิไปเว้านัวหัวม่วนกับพวกไอ้กานต์ชัย พวกเนี่ยครับ ป๋อมแป๋มอิหยังจั่งซี้เนาะครับเนาะ ผู้ที่เพิ่นเฮ็ดยูทูบถือว่าใกล้ชิดกันจั่งซี้นะครับ ใกล้ๆกัน ก็ประมาณนี้ครับ มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง ก็บางเทื่อมันก็ถูก บางเทื่อมันก็บ่ถูกนะครับผม ในคำเว้าคำจาบางเทื่อก็บ่เหมาะบ่ควรเนาะ ในคำว่าบ่เหมาะบ่ควรนี่มันก็แล้วแต่ดุลพินิจของคนเนาะครับ ถ้าเบิ่งแล้วมีวิจารณญาณมันบ่แม่นเรื่องหยังสิไปซีเรียสนะครับ แต่คันเบิ่งแล้ว โอ๊ย บ่ จักอิหยังดอก เว้าจั่งซั้นจั่งซี้ ฮ้ายกันด่ากัน จั่งซั้นก็บ่ม่วนเดะครับ บ่เป็นตาเบิ่งเดะ เสียสุขภาพจิต ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก็แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ นอนเดี๋ยวบัดนี้สินอน